วันที่ฉัน ทรมานทุกๆนาที เธออยู่กับชีวิตที่ดี
วีออส All is possible.
ตกใจเหรอ เธอน่าจะชินกับเหตุการณ์อย่างนี้ได้แล้วนะ
ฉันไม่ได้ตกใจหรอก แต่แค่แปลกใจ ว่าทำไม ถึงเห็นเธออยู่ที่นี่ ตอนนี้
สีปากอะ เอาให้มันแดงกว่านี้ก็ได้นะ จะได้รู้เช่นเห็นชาติเธอได้ชัดๆ
ดูคน เขาไม่ได้ดูกันที่สีลิปสติก หรือว่ากลิ่นน้ำหอม เขาดูกันที่รอยยับของผ้าปูที่นอนต่างหาก
นี่แกหมายความว่ายังไง
สงสัยว่า ผ้าปูที่นอนที่บ้านคุณเนี่ย คงจะเรียบเหมือนเตียงทหารเลยนะคะ ไว้ ว่างๆก็ลองหยิบเหรียญแล้วก็โยนดูนะคะ มันคงจะกระเด้ง แล้วก็กระเด็นได้ดีทีเดียว มิน่าล่ะคุณพงศธรถึง ไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน
นี่สำหรับความปากดีของแก แล้วนี่ สำหรับการที่แกชอบแย่งผัวชาวบ้าน
เธออาจจะทำร้ายผู้หญิงคนอื่นของคุณพงษ์ได้ แต่จำไว้นะ ว่าต่อไปนี้ ถ้าเธอทำร้ายฉัน ฉันก็จะทำเธอกลับ ถ้าเธอตบฉันหนึ่งที ฉันจะตบเธอคืนสอง แล้วก็แรงกว่าเป็นสองเท่า แก คุณวิริยาคะอย่าตบฉันค่ะ ไม่นะคุณวิริยาคะ คุณวิริยาคะ อย่าตบฉันนะคะไม่นะคะ
คุณศิตางค์
ฉันเจ็บค่ะ อย่าทำร้ายฉันเลยนะคะ ไม่นะอย่านะ คุณวิริยา คุณวิริยาคะ ฉันเจ็บ คุณวิริยาคะอย่าทำฉันค่ะไม่ค่ะคุณวิริยา คุณวิริยาคะ ฉันเจ็บไปหมดแล้วค่ะอย่าทำฉันเจ็บไปหมดแล้วค่ะฉันขอร้องคุณนะคะ อย่าทำฉันนะคะ
คุณศิตางค์ขอโทษครับโทษครับโทษครับ
วิริยาคะอย่าทำฉันนะคะ
คุณศิตางค์ วิว คุณศิตางค์
ฉันเจ็บไปหมดแล้วค่ะ
คุณพงษ์คะ คุณพงษ์
คุณทำอะไรลงไปเนี่ยคุณรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
คุณพงษ์คะฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะไอ้เนี่ย มันทำตัวเองค่ะคุณพงษ์ มือเปล่านะคะคุณพงษ์ จริงๆนะคะคุณพงษ์อีเนี่ย
หยุดนะหยุดผมบอกให้หยุดไงไม่พอไง อย่าให้ผมเห็นว่าคุณต่ำไปมากกว่านี้เลยนะ
คุณพงษ์ คุณจะไปเชื่อเขาได้ยังไงคะคุณพงษ์ ฉันเปล่านะคะคุณพงษ์
คุณเป็นไงบ้างครับ ไหวไหมครับ ค่อยๆลุกนะ
คุณพงษ์
ฉันเจ็บค่ะ
ไปครับ เบาๆนะครับ ขอโทษครับขอทางหน่อยครับ
คุณพงษ์คะ คุณพงษ์
ขอโทษนะครับ คุณแน่ใจนะว่าคุณไม่อยากให้หมอดูแผลให้
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่รู้ว่า จะตอบหมอว่า ไปทำอะไรหรือ โดนอะไรมาค่ะ
ผมเข้าใจครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมเป็นต้นเหตุให้วิริยามาทำร้ายคุณแบบนี้
ฉันก็ไม่เข้าใจคุณวิริยาเหมือนกันค่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็ ฉันไม่คิดว่าจะเกิด เรื่องในขนาดนี้ค่ะ
ศิตางค์ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะไม่ยอมให้วิวมาทำร้ายคุณแบบนี้
ค่ะ ขอบคุณคุณพงศธรมากนะคะ ที่คอยเป็นห่วง แล้วก็ดูแลความรู้สึกของฉันมาตลอด
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะครับ
ฉันประเมินแกต่ำไป แกกับฉัน เราจะได้เห็นดีกัน
ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ที่อุตส่าห์มาส่งถึงที่นี่
ยินดีครับ ผมต่างหากครับที่ต้องขอโทษคุณที่ ภรรยาผม ทำร้ายคุณมากขนาดนี้
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันก็คงทำแบบเธอละค่ะ
อะไรนะครับ
ผู้หญิงด้วยกัน มองตากันก็รู้ค่ะ ว่าคิดยังไง
คุณหมายความว่าไงล่ะครับ
ก็ฉันรู้ว่า เธอคิดยังไง แล้วเธอก็รู้ว่า ฉันคิดยังไง
แล้วเธอคิดยังไงล่ะครับ
ก็เธอคิดว่า ฉัน จะแย่งคุณไปจากเธอนะคะ
แล้วคุณคิดยังไงหรือเปล่าล่ะครับ
ฉันคิดว่า ฉันก็คิดว่า มันก็ท้าทายดีนี่คะ ฉันล้อเล่นนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาเครื่องดื่มให้นะคะ
พงศธร
Vios All is possible.
จะนานเพียงไหน แค่ จะตามเธอไปเหมือนเงา